สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับต้นพุทธอัมพรนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะนำตัวอย่าง นะครับผมตัวอย่างของ พระ ที่ดูแล้วว่าเป็นพระใหม่นะครับพระ ทำพิมพ์ทำขึ้นมาใหม่นะครับผมพยายามทำ เป็นพระใหม่เอาเป็นว่าเป็นพระใหม่ที่พยายามทำให้เหมือน พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พระพิมพ์แบบนี้เนี่ยนะครับ ถ้าว่ากันจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเอามาสร้างมูลค่าเนี่ย ผมคิดว่าจะเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าท่านไหน มี ข้อ คิดเห็นที่แตกต่างไปนะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่ แตกต่างออกไปว่าเฮ้ยผมเข้าใจผิดนะหรือว่า ผม พระพิมพ์เนี่ยเป็นพระของเกจินะไม่ใช่ phra somdej วัดระฆังหรือเป็นพระของเกจิท่านอื่นหรือเป็นพระที่ใครทำเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกผมก็อาจจะศึกษามาไม่ทั่ว ขนาดนั้นนะครับผมแต่โดยส่วนตัวเนี่ยถ้าเป็นพระพิมพ์แบบนี้นะครับ ผมคิดว่าเราจะเอามาสร้างมูลค่าค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่า เราเห็นนะครับผมเราจะเห็นได้ทั่วๆไปตามสนามพระนะครับผมตามท้องตลาด อันนี้ผมจะเอามาให้ศึกษากันดูนะครับผม และเช่นเคยครับผมก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ติดตามผมนะครับแล้วก็ท่านช่วยกด ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็เข้าไปช่วยกันกดหัวใจในลิงก์ผมนะครับที่อยู่ใต้คลิปทุกครั้งนะครับเพื่อเป็นการช่วยกันสร้างมูลค่าให้พระของท่านนะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปดูพระกันเลยครับผม ครับผม อันเนี้ยนะฮะ เท่าที่เห็นนะครับผมภาพอาจจะมัวไปนิดนึงนะครับ แต่ ให้ท่านดูที่เนื้อพระนะครับกับทรงพิมพ์นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ อวบนะครับผมเส้นซุ้มเหมือนตั้งใจทำให้อวบนะครับ ส่วนองค์พระเนี่ย โดยความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมว่า เหมือนกับการ เพิ่งกดพิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วพยายามเอาลักมาเคลือบนะครับผม ส่วน เนื้อหาเนี่ย คือ ยังไม่แห้งดีเลยนะครับผม ตังอิ้วยังไม่แห้งนะครับผมยังมีความฉ่ำของน้ำมันตังอิ้วอยู่นะฮะ แล้วก็ ส่วนเรื่องของรูปองค์ทรงพิมพ์ก็จะเหมือนกับ กึ่งกึ่งเกตทะลุซุ้ม กึ่งกึ่งกับเกตจรดซุ้ม คือถ้าถามผมก็คือไม่ไปทางไหนเลยสักทางหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็น พิมพ์ที่หนึ่ง ก็ไม่เชิง จะเป็นพิมพ์นิยม ก็ไม่ใช่นะครับผม แค่มีความคล้ายๆ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาภายในกันเลยดีกว่าครับผม ครับ เนี่ยนะฮะเนื้อก็อย่างที่เคยเห็นมานะครับผม เนื้อยังมีตังอิ้วฉ่ำอยู่นะครับผมเนื้อแบบนี้คือเนื้อพระใหม่นะฮะ พระเพิ่งกดพิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับผม ถ้าเราดูให้ดีเนี่ยเราจะเห็นว่ามี น้ำมันนะครับผมจะเป็นน้ำมันฉ่ำอยู่ในเนื้อนะครับ แล้วมวลสารก็ เท่าที่เห็นก็ไม่มีนะครับผม ไม่มีนะฮะ โอเคมีบ้างนะครับ มีบ้างแต่ว่าเนี่ยฮะ อันตรงนี้จะชัดเลยนะครับผม ตังอิวยังฉ่ำอยู่ในเนื้อนะครับผม เนี่ยฮะตังอิวยังฉ่ำอยู่ในเนื้อมองดีๆนะครับจะเป็นน้ำมันฉ่ำๆอยู่ในเนื้อนะฮะตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่าเป็นพระที่ค่อนข้างจะสร้างมูลค่าได้ยากเพราะเราดูแล้ว ตามความเห็นของผมอะครับผมว่ายังไม่ถึงเป็นพระที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับก็อย่างที่บอกว่าพระทำใหม่เนี่ย คือเราดูยังไงเราก็รู้อะฮะว่าเป็นพระที่กดพิมพ์ใหม่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตรงองค์พระกันนะครับ นะฮะ รอยยุบรอยอะไรก็มีนะครับรอยพวกนี้ก็เกิด ขึ้นมาได้นะครับถึงจะเป็นพระใหม่ก็เกิดได้ แต่ความฉ่ำของตังอิ้วเนี่ย คือ ถ้าพระที่มีอายุมากๆเนี่ยครับตังอิ้วจะต้องแห้งมากเนี่ยฮะ อันนี้คือรอยแตกจะเห็นว่ารอยแตกนี่จะชัดเจนเลย ไม่มีการเชื่อมนะฮะจะเป็นเหมือนลักฝังลงไปเลยครับผมท่านดูตรงนี้ท่านจะเห็นว่าเป็นลักฝังลงไปเลยนะครับ จะแตกต่างจากคลิปที่แล้วมานะครับ ให้ท่านกลับไปดูได้นะครับผมคลิปเก่าๆที่ผมเอาพระที่ดูแล้วน่าจะสร้างมูลค่าได้พระถึงยุคเอามานะครับ ดูตามรอยแตกเนี่ยท่านจะทราบทันทีนะครับ นะฮะ เนี่ยครับเห็นรอยแตกไหมครับ รอยแตกที่แตกต่าง นะครับผมเนี่ยฮะจะเห็นรอยแยกรอย คือรอยพวกนี้แตกนะครับแต่ว่าแตกอยู่ใต้ลักนะครับผม แตกอยู่ใต้ลักเนี่ยแสดงว่าแตกแล้วจะบอกว่าลักยังไม่ได้ซึมเข้าไปเลยนะครับ จะมีรอยแตกอยู่ ถ้าท่านสังเกตดีๆนะท่านลองสังเกตดูนะครับ เนี่ยฮะ เป็นรอยแตกที่ไม่มีการงอกเชื่อมนะครับ เนี่ยฮะ บางท่านอาจจะ เถียงว่านี่ไง งอกเชื่อมก็มีทำไมคิดว่าการงอกเชื่อมไม่มีอันเนี้ยผมมองว่า ไม่ใช่นะครับผมอันเนี้ยผมมองว่าน่าจะเป็นไข่หรือว่าเป็น ไข่หรือคราบสิ่งสกปรกอะไรสักอย่างนึงนะฮะไม่ใช่คราบแคนไซต์ที่งอกขึ้นมาเติมนะครับ คราบแคนไซต์ที่งอกคราบแคลเซียมที่งอกมาเติมเนี่ยท่านลองกลับไปดูนะครับผม เนี่ยฮะ เนี่ยทองก็เนี่ยท่าน เห็นทองนี่ชัดเลยนะครับทองจะออกเขียวๆนะอย่างที่ผมว่านะครับ รอยแตกก็เนี่ยฮะ พระแบบนี้สร้างมูลค่าได้ค่อนข้างยากครับผม คือถ้าท่านได้มีความเห็นที่แตกต่างนะครับ คอมเมนต์แจ้งไว้ได้เลยนะครับว่าเฮ้ยพระนี้อาจจะเป็นพระเกจิอื่นสร้างนะ ท่านคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับผมจะได้เป็นความรู้นะครับเอาไว้ให้รุ่นน้องต่อไปหรือว่าเผื่อ ท่านใดอาจจะนิยมพระแบบนี้ที่จะศึกษากันต่อไปนะครับ ท่านคอมเมนต์บอกไว้ได้ แต่อันนี้เป็นความเห็นที่ผมเห็นว่าไม่น่าจะสร้างมูลค่าได้ครับ เนี่ยฮะ ซึ่งผมมองว่าเป็นพระที่ พยายามทำนะครับผมพยายามทำก็คือ ครับทั้ง ร่องรอยความเก่า แล้วก็การลงรักนะครับ คราบต่างอิ๋วนะครับคราบน้ำมันเนี่ย คราบน้ำมันที่ฉ่ำอยู่ในเนื้อเนี่ยเป็นอะไรที่ จะบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมสำหรับพระที่ อายุมากๆนะฮะพระอายุเป็นร้อยๆ200 ปีนะครับพระเก่าๆและยิ่งถ้าพระที่อยู่ในกรุผ่านการ อบผ่าน ฤดูกาลนะครับเป็นร้อยๆฤดูกาลนะครับทั้ง โดนน้ำ โดนความชื้น โดนความร้อน นะครับผม ผ่านฤดูกาลเป็นร้อยๆฤดูกาลน้ำมันต่างอิ๋วพวกนี้ จะหลงเหลือแต่คราบนะครับ หลงเหลือแต่คราบที่ทิ้งไว้ ที่ระเหยออกมาข้างนอกแต่ถ้าเป็นฉ่ำอยู่ข้างในอย่างเงี้ยครับเป็นฉ่ำต่างอิ๋วอยู่ข้างในอย่างเงี้ย มันจะเป็นพระที่เพิ่งทำใหม่ทั้งสิ้นแหละครับ ไม่ว่าจะไปหมกยังไงนะฮะยังไงอายุก็ไม่ถึงนะครับผม ทำขึ้นมาใหม่แล้วหมกไว้สัก 10-20 ปีก็ยังฉ่ำอยู่ครับ ความแห้งจะไม่ได้นะครับ เนี่ยฮะ ถ้าอบด้วยความร้อนก็จะแตกเลยครับ นะครับผม ถามถึงมวลสารนี่ก็ชัดเจนนะครับผมมวลสาร นะครับชัดเจน นี่จะชัดเจนเลย นะครับ เห็นไหมฮะ ตังอิ้วงอกตังอิ้วฉ่ำอยู่ข้างในชัดเจนมากนะครับ ถ้าถามหามวลสารนี่ก็อย่างที่เห็นนะครับ ถือว่าแทบไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับน้อยมากนะฮะ มีก็ไม่ครบนะครับผม นะฮะ เนี่ยฮะชัดเจนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังองค์พระกันนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูข้างหน้าอีกหน่อยดูตรงหน้าองค์พระอีกหน่อย นะครับ บางท่านอาจจะยังไม่ นะฮะนี่ตรงนี้จะเป็นช่วงพระพักตร์นะครับผม ช่วงพระพักตร์นะครับเนี่ยช่วงบนพระพักตร์เลยนะครับ ต่ำลงมานะครับอันนี้จะเป็นคอนะครับ นี่จะเป็นช่วงคอนะฮะ นี่ฮะช่วงหน้าอก นะครับผม เห็นไหมฮะท่านจะเห็นน้ำมัน เป็นน้ำมันฉ่ำอยู่ข้างในนะครับผม อันนี้จะชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันนะฮะ เนี่ยครับ น้ำมันจะฉ่ำอยู่ทั่วนะครับผมถึงจะมีเม็ดอิฐหรือเม็ดซุ้มกอบ้างนะฮะ คือ ก็ดูแล้วน้อยนะครับผมคราบเกล็ดเงินเกล็ดทองกั้นธูปอะไรไม่ หาแทบไม่เจอเลยครับ นะครับเม็ดกรวดทรายก็ มีบ้างครับ ครับผม เนี่ยนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น ทองไหม ก็น่าจะเป็นทองนะครับแต่ ทองลักษณะนี้อย่างที่บอกนะครับสีลักษณะนี้ เนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นทอง คือการทำพระใหม่เนี่ยถ้าต้นทุนแพงมากเนี่ย เขาก็ ผมจะบอกว่าคือ เขาอาจจะพยายามทำเพื่อ ขายให้ชาวต่างชาติหรือขายให้ กับคนที่ เพิ่งเริ่มศึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ ถ้าเราจะเอามาให้ทำให้เกิดมูลค่าอย่างที่เราต้องการเนี่ยผมก็ อย่างที่บอกแล้วครับค่อนข้างยากนิดนึงเนี่ยนะฮะ หรือท่านใดที่มีความเห็นอื่นนะครับผมก็ช่วยคอมเมนต์ บอกไว้นิดนึงนะครับ จะได้เป็นความรู้ให้กับน้องๆรุ่นหลังนะครับผม เนี่ยฮะ ถ้าถามความเห็นส่วนตัวของผมก็คือว่างเปล่านะครับผมไม่มีอะไร นะครับ ครับผม ครับผมคลิปนี้ผมก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้แหละครับเพราะว่า อันนี้ก็เกินมาเป็น15นาทีแล้วและยังไงเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพูดคุยกันนะครับอาจจะมีเรื่องราวหรืออาจจะมีพระมาให้ดูเนี่ยเดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ